สวัสดีครับวันนี้ผมอาร์ตนะครับหรือช่องเซลล์อาร์ทมิตซูนะครับวันนี้ครับอาร์ตจะมารีวิวตัว Xpander นะครับตัว Minor Change สองพันยี่สิบสอง นะครับด้านหลังของอาร์ตนี่เลยสีเทาดำนะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกของโชว์รูมอาร์ตเลยนะครับที่อาร์ตจะส่งมอบให้กับทางลูกค้านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าคันนี้เนี่ยอาร์ตได้ตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้างนะครับ จุดแรกนะครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของโลโก้หน้านะครับ ตัวนี้เป็นฟอนต์ของแท้จากทางมิตซูเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดที่สองกันเลยครับ จุดที่สองนะครับอันนี้เป็นเบ้ามือนะครับคันนี้ลูกค้า request มาบอกว่าอยากได้เบ้ามือแท้นะครับแต่ไม่ใช่ของเจ้า Xpander นะครับเป็นของเจ้า Pajero Sport นะครับ จุดที่สามนะครับเป็นกันสาดแท้นะครับของเจ้า Xpander โดยตรงเลยนะครับ ฟิล์มติดเป็นเซรามิกนะครับยี่ห้อของ สาม เอ็ม เบอร์นี้หกสิบรอบคันนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจโปรโมชั่นของเจ้า Xpander นะครับสามารถ inbox นะครับเข้ามาสอบถามตามลิ้งค์ไลน์ด้านล่างเลยครับเดี๋ยวอาจจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับหรือโทรไปที่เบอร์นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง แปด สี่ ห้า สี่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับก็สวัสดีครับ